แฟนนางเอกบ่น โดนช่องเจ็ดดองลืม แถมยัดมุกดาลูกรักปาดหน้าเค้ก เกิดประเด็นน้อยอกน้อยใจในหมู่สาวกวิกหมอชิตขึ้นมาแล้วล่ะค่ะงานนี้ เหตุเกิดจากแฟนละครของนางเอกฝีมือดี ทับทิมอัญรินทร์ เกิดความเดือดดาลออกมาโพสต์ระบายถึงต้นสังกัดอย่างวิกหมอชิต ที่ดองละครทะเลเดือดของสาวทับทิมมานานกว่าสองปี และยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ออนแอร์ โดยมีการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนไปเรื่อยๆมิหนำซ้ำล่าสุดยังจับละครเรื่องใหม่ของนางเอกมาแรง มุกดานรินทร์รักษ์ ที่เพิ่งถ่ายทำและยังไม่ปิดกล้องมาจ่อลงจอเสียบแทนในล็อตหน้าอีกด้วย จนแฟนๆบ่นว่าช่องไม่ใส่ใจและมองไม่เห็นค่าทับทิม ละครดีๆ โปรดักชั่นงามๆ แต่งตัวสวยๆ อยู่ในเมืองไม่เคยได้เล่น จับลงแต่ละครบู๊เข้าป่าเข้าดง ละครขัดตาทัพ ถึงขั้นที่บอกว่าอยากเห็นทับทิมเป็นนักแสดงอิสระไปเลยจะดีกว่า เพราะหมดอารมณ์ไม่อยากดูละครช่องเจ็ดแล้วงานนี้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพียบ ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย และอีกฝ่ายที่มองว่าแฟนๆควรยอมรับความจริง ว่าทับทิมนั้นไม่อยู่ในกระแสแล้ว ดังนั้นเป็นธรรมดาที่ช่องต้องมองคนที่กำลังอยู่ในกระแสมากกว่า เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าติดเทรนด์อีกเรื่องอยู่ในขณะนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ